หุ้น Amazon เนี่ยคือรายได้รวมโต สิบสามเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าที่คาดการณ์ สองเปอร์เซ็นต์ กำไรโต สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าที่คาดการณ์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกกลุ่มอุตสาหกรรมของเขานะครับทุกสินค้าไม่มีสินค้าหรือว่าตัว business unit ไหนเลยที่โตต่ำกว่า
อืม
double digit หรือง่ายๆ โตมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยมองในองค์รวม ผมคิดว่า Amazon ถ้าไม่มีที่ติอะไรนะ ผมคิดว่า Amazon น่าจะเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าจะทำ New High ได้ตามเพื่อนๆผมฝากบอกทุกคนเลยคือเขาปลดพนักงานในรอบนี้ ปลดเพื่อเอา เอ ไอ มาใช้แทนที่สำคัญเลยคือผมคิดว่า ตัว Amazon นะครับปรับลดพนักงานในคราวนี้จริงๆถ้าเรามองดู reaction ของตัวตลาด ของทุกคนเลยนะ
เป็นปกติ อืม
ของทุกคนเลยไม่ใช่แค่ Amazon ใครปรับลดพนักงานในช่วงเวลานี้ถือว่าถือว่าตลาดให้ reward ว่าเฮ้ยผลประกอบการของคุณน่าจะมีค่าใช้จ่ายที่น้อยลงแต่ผมเข้าใจว่าน่าจะอยู่ในการชดเชยการเลิกจ้าง
โอ้ ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเหรียญนี้ไปแล้ว
Follow the money.
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับตัวนั้นก็คือในส่วนของตัวหุ้น
ได้เลยครับ
Amazon นะครับ
อืม
หุ้น Amazon เนี่ยคือรายได้รวมโต สิบสามเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าที่คาดการณ์ สองเปอร์เซ็นต์ กำไรโต สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าที่คาดการณ์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกกลุ่มอุตสาหกรรมของเขานะครับทุกสินค้าเช่นร้านค้าออนไลน์ อีคอมเมิร์ซ Third Party โฆษณานะครับเอ่อเอ่อพวกเนี้ยนะครับตัว Subscription ไม่มีไม่มีสินค้าหรือว่าตัว Business Unit ไหนเลยที่โตต่ำกว่า
อืม
Double Digit หรือง่ายๆโตมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด
อืม
เห็นไหมว่าจริงๆเขาโคตร strong นะครับแล้วจริงๆภาพในรูปแบบนี้มันเป็นมาตั้งแต่ในไตรมาสที่แล้วแล้ว แต่บังเอิญว่ามันมันมีจุดด่างพร้อยในไตรมาสนี้อาจจะดีตรงที่ว่ารายได้ของ AWS เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเติบโตเร็วสุดนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมานะครับและก็สูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะว่าในไตรมาสที่แล้วคาดการไว้ คาดการไว้ สิบเก้า ออกมา สิบแปด คุณ underperform ไป หนึ่งไตรมาสเลย
อืม
ใช่ไหมครับงั้นเนี่ยมองในองค์ประกอบเนี้ยเขาก็มีการปรับเพิ่มคาดการรายได้นะครับดูในหน้าที่ สิบสอง ก็ได้ครับจะได้จะได้เห็นภาพมากขึ้น
พี่โบ๊ทครับ ขอโทษนะครับ สไลด์ยังโหลดอยู่เลยครับ เดี๋ยวผมขอเวลาสักสองนาทีครับ
ครับผมโอเค
เดี๋ยวขออนุญาตพี่โบ๊ทก็ต่อเลยนะครับ
อ่ะ อ่ะผมอ่ะผมผมอ่ะผมพูดไปเรื่อยๆแล้วกันว่าแล้วก็ในไตรมาสนี้เขามีพูดถึงประเด็นเรื่องชิป Trainium นะครับก็คือตัว Chip Inferencing นั่นแหละเขาบอกว่า fully subscribed นะครับแล้วก็ในเชิงรายได้เนี่ยในอนาคตข้างหน้าอาจจะอยู่ในระดับที่เรียกว่าเป็นระดับหลายพันล้านเหรียญนะครับซึ่งในการเติบโตณปัจจุบันนี้มันคือ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q เขาไม่ได้บอกตัวเลขมาแต่เพียงแค่ว่ามันมาจากฐานที่ต่ำแน่ๆดังนั้นเนี่ย เขาเริ่มมี เขาเรียกนะเริ่มมี catalyst อันใหม่ ที่มาอยู่ในส่วนของตัว Amazon ด้วย นะครับมันเลยทำให้หุ้น Amazon ที่ underperform เนี่ยนะครับหุ้นยังไม่ new high ทุกตัวมัน new high หมดเลยเนี่ยนะครับเฮ้ยเอา Amazon ขึ้นมา new high ด้วยดีไหมนะครับบนภาพของตัวผลประกอบการในรูปแบบนี้คำถามเลยก็คือเฮ้ยในไตรมาสนี้เขามีอะไรเป็นจุดด้อยบ้างซึ่งจุดด้อยเนี่ยผมพยายามพยายามเลือกมาแล้วกันเนาะนะครับ แล้วก็บางอย่างก็อาจจะไม่ได้บอกว่าเป็นจุดด้อยแต่ผมพยายามคิดว่ามันเป็นจุดด้อยก่อนแล้วเรามา discuss กันว่ามันเป็นจุดด้อยหรือเปล่าอันแรกเลยก็คือการเติบโตของตัว AWS เนี่ย มันยังตามหลังคู่แข่งอยู่ นะครับคู่แข่งอย่างตัว Microsoft Azure เนี่ยโต สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Google Cloud โต สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เขาโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่เพียงแค่ว่าฐานของแต่ละคนมันไม่มันไม่เหมือนกันตัว AWS ผมเข้าใจว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในบรรดาตัว Cloud Service Provider ทุกตัวนะครับงั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยอันเนี้ยอาจจะเป็นจุดด้อยแต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่จุดด้อยนะนะครับอาจจะเรียกว่าโตช้ากว่าคนอื่นแต่ดีกว่าที่คาดตลาดก็ เขาเรียกนะให้รางวัลแต่ณตรงจุดนี้ได้นะครับสองเลยก็คือเอ่อได้รับผลกระทบนะครับจากเอ่อเขาเรียกนะเอ่อจากจากค่าใช้จ่ายในกในค่าปรับนะครับในไตรมาสนี้ทุกๆตัวมีค่าใช้จ่ายพิเศษหมดนะครับค่าใช้จ่ายของตัว Amazon ในไตรมาสนี้เลยก็คือชดเชยการเลิกจ้าง หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเหรียญนะครับแล้วก็มีค่าปรับของตัว เอฟ ที ซี ไอ้เรื่องตัว Antitrust นะครับอีก สองพันห้าร้อย ล้านเหรียญนะครับซึ่งอันนี้ก็กระทบเป็นค่าใช้จ่ายพิเศษนะครับแต่มันก็คงอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นละนะครับแล้วก็ CAPEX ปรับตัวเพิ่มขึ้นทำสถิติใหม่ นะครับแต่อันเนี้ยมันก็ต้องยอมรับเนาะว่าการลงทุนของตัว AWS นะครับหรือว่าการลงทุนของตัว Amazon เป็นการลงทุนเพื่อ เอ ไอ และคาดว่าจะเพิ่มอีกในช่วงของปี สองพันยี่สิบหก นะครับมันเลยทำให้เราเห็นว่าเฮ้ย margin ของตัว Amazon ด้านขวามือสุดเนี่ยมันดูเหมือนเฮ้ยเริ่มแกว่งมากขึ้นเริ่มผันผวนมากขึ้นแต่ผมคิดว่าประเด็นเนี้ยมันก็อาจจะทำให้ตลาดอาจ ตลาดเข้าใจและก็รับรู้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมองในภาพนี้เลยก็คิดว่าผลประกอบการในภาพรวมๆนะครับก็น่าจะโอเคขึ้นคราวนี้
ครับ อืม
นะครับผมก็ลองไปนั่งศึกษา ตัว earning call ของเขานะครับก็ที่ผู้บริหารให้มานะครับมันก็ปรากฏว่าน้ำเสียงหรือว่าสิ่งที่ผู้บริหารพูดในคราวนี้เนี่ยนะครับผลประกอบการในไตรมาสที่สี่เนี่ยมันทำให้ Amazon เนี่ยมั่นใจมากขึ้น นะครับแล้วก็เน้นนะครับเป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็น execution เป็นภาพของความเป็น resiliency นะหรือว่ามีความแข็งแกร่งนั่นแหละมันก็เลยทำให้ ในเชิง sentiment เนี่ย ผลประกอบการในไตรมาสที่สี่หรือว่า earn earning ในไตรมาสที่ในไตรมาสที่สามเนี่ยนะครับที่เขามองในไตรมาสที่สี่เนี่ยนะมันออกมาที่เรียกว่ามีความโดดเด่นเมื่อเทียบกับในช่วงของไตรมาสที่สามนะครับอันนี้คือตัว
อืม
Amazon ด้วยภาพในรูปแบบนี้จุดด้อยอาจจะมีอยู่บ้างแต่มันไม่ได้เป็นจุดด้อยใหญ่ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าต้องมาโฟกัสอ่า Cloud ก็ทำได้ดีนะครับค่าปรับในไตรมาสหน้าอาจจะไม่มีละนะครับอันถัดไปเลยก็เป็นเรื่องเรื่องเอ่อค่าใช้จ่ายเรื่อง CAPEX อันนี้ไปลักษณะเป็นการลงทุนนะครับเพื่อ เอ ไอ อ่ะอัน
อืม
อันนี้ทุกคนยอมรับเพราะว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นจริงแต่รายได้ของตัวธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับตัว เอ ไอ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเหมือนกันดังนั้นเนี่ยมองในองค์รวมผมคิดว่า Amazon ถ้าไม่มีที่ติอะไรนะผมคิดว่า Amazon น่าจะเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าจะทำ New High ได้ตามเพื่อนๆ
อืม ครับ รู้สึกคืนนี้บวก สิบสาม นี่ New High นะพี่โบ๊ท เพิ่มผมไม่ได้ดูกราฟ รู้สึกว่านี่แหละวันนี้
ยังไง ผมว่ายังไงมันจะมี step ของการไปของเขาได้อยู่
อืม ครับ
อืมเพราะว่าเพราะว่าเขา
เอาละพี่โบ๊ท
underperform เมื่อเทียบกับคนอื่นเลยในช่วงของไตรมาสที่สาม
ครับ ท่านขอถามถึงจุดด่างพร้อย สอง เรื่องที่มันเพิ่งออกมาในช่วงอาทิตย์ สองอาทิตย์ที่ผ่านมาพี่โบ๊ท มันมีข่าวใหญ่ สอง สองเรื่องที่ Amazon อยู่ใน headline เลย ก็คือ หนึ่ง คือเรื่องการปลดพนักงาน สามหมื่น คนที่เป็นข่าวใหญ่นะครับ กับ สอง เลยคือเรื่องมีเซิร์ฟเวอร์ AWS ที่ล่มไปเมื่อ สอง อาทิตย์ก่อนพี่โบ๊ทครับ ที่ทำให้หลายๆโปรแกรมเนี่ยค้าง Canva หรืออะไรต่างๆที่ใช้งานไม่ได้ไปหนึ่งวันเนี่ย คือ สอง เรื่องนี้นี่ไม่ได้มีผลกระทบระยะยาวเลยหรืออะไรเลยใช่ไหมครับ ถึงทำให้
โอเค
วันนี้อ่าครับ
อืม คือคือถ้ามองในภาพนี้เนี่ยคือผมเข้าใจว่าเอ่อตัว เอ เอ่อตัว Amazon และตัวเอ่อคนที่มีการปลดปลดพนักงานอย่างตัว Meta อย่างเงี้ยเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะแล้วผมฝากบอกทุกคนเลยคือเขาปลดพนักงานในรอบเนี้ยปลดเพื่อเอา เอ ไอ มาใช้แทนคุณจะมานั่งเล่นๆแบบแบบทำงานเช้าชามเย็นชามแบบเดิมไม่ได้แล้วนะเขาปลดมาเพื่อเอา เอ ไอ มาใช้งานนะครับแล้วคุณเจนเซ่นหวงเนี่ยก็คุณเจนเซ่นหวงเอ่ยนะครับบิลเกตเนี่ยพูดล่าสุดเลยว่า เอ ไอ จะมี Impact กับ Job Market อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนต้องระมัดระวังเนาะผมเป็นมนุษย์เงินเดือนผมยังรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันมันมันน่ากลัวนะครับอย่างอย่างพวกคนทำเพจเอ่ยนะครับคุณคริสก็รู้ดีเนาะว่าเฮ้ยมันมีเพจใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆคอนเทนต์มันมันเริ่ม
ครับ
คอนไอเขาเรียกอะไรคอนเทนต์มันเริ่มเป็นฟองสบู่อะใครๆก็ทำคอนเทนต์ได้อยากทำอะไรก็ทำให้มัน generate ขึ้นมาถูกผิดแม่งช่างหัวมันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันมันเป็นอะไรที่ทำให้ทุกคนอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องปรับตัวนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือผมคิดว่า
อืม
ตัว Amazon นะครับปรับลดพนักงานในคราวนี้จริงๆถ้าเรามองดู reaction ของตัวตลาดของทุกคนเลยนะ
เป็น positive อืม
ของทุกคนเลยไม่ใช่แค่ Amazon ใครปรับลดพนักงานในช่วงเวลาเนี้ยถือว่าถือว่าตลาดให้ reward ว่าเฮ้ยผลประกอบการของคุณน่าจะมีค่าใช้จ่ายที่น้อยลงแต่ผมเข้าใจว่าน่าจะอยู่ในการชดเชยการเลิกจ้าง
โอ้ ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเหรียญนี้ไปแล้วนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องการล่มผมว่าอันนี้มันเราได้รับบทเรียนมาจากทั้ง
โอเค อืม
Microsoft มาจากทั้งตัว
อืม
CrowdStrike เนาะผมว่ามันเป็นภาพระยะสั้นๆคนอาจจะ diversify ไปใช้แหละแต่สุดท้ายเนี่ยคือผมคิดว่ามันเป็น technical error มันเกิดขึ้นได้เนาะเวลาที่เราใช้คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ hang อะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้แต่เพียงแค่ว่าตัว
อืม
Amazon ก็อาจจะมาชดเชยแต่ผมคิดว่ามันแค่วันเดียวมันอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรกับเขาเยอะมากเหมือนอย่างในกรณีของตัว
อืม
Microsoft หรือว่าในส่วนของตัว CrowdStrike ที่ผ่านมาทุกวันนี้ราคาหุ้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นไม่ได้สนใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงในอดีตครับ
อืม
Follow the Money.